เอราวั i ไมเอรากดดิเอราวัณซีมีซีมีแคทกดดิแคทมังคีคีกดดีกดดกดกด่อีก่อนกดกดโอเคแบ๊บดฟฟี่ดาฟฟี่ดฟฟี่ดดดฟฟี่อฟฟี่ อนออไทเกอร์ไทเกอร์เอาไทเกอร์ทำดีๆใช้มือกดดิสั่หเาเอานิ้วก็กดดีๆไทเกไทกอร์ไทกอร์ใช่อาปบาปาปาสองจุดได้สองจุหนะ Thank you